วันนี้เฮาจะมากิ๋นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปินี่ก็มีกะปิ น้ำตาล มะนาว พริก กระเทียม เต้านั้นก็ลำละ มีป๋าเหียหน้อย ไข่ต้มสองแก่น อันนี้คือเค้ก เค้กกิ๋นหลังอาหาร <laughs> มีแก๋งกะหรี่ไก่เนาะ เดี๋ยวเฮากำลังอุ่นข้าวอยู่ ข้าวหุงตะวาละ วันนี้กิ๋นแต่อี้ก็ปอละ อยากหื้อกิ๋นน้ำพริกกะปิ ก็เลย ผักนี่มันบ่ใจ้ถูกๆ นะเนี่ย <laughs> ก้าหน่อนี่ก็เป๋น 100 บาทละ แต่ละอย่างมันแปงหมดอยู่ตี้เนี่ย อะหยังก็แปง กิ๋นต๋ามแปงเนาะ เค้กก็น่ากิ๋นนะน่ะ <laughs> เค้กแอปเปิ้ล ทำคนเดียว ต๋อนนี้ก็พร้อมตี้จะกิ๋นละ มีข้าว มีไข่ มีแก๋งกะหรี่ มีน้ำพริก มีป๋าแซลมอนน้อยทอด <laughs> แล้วก็มีเค้กหลังอาหาร ลงมือกิ๋นได้แล้ว ตี้สวีเดนมันก็บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ก็กิ๋นได้แต่เอี้ย น้ำพริกกะปิใค่ดำไปหน่อยเนาะ มันดำกะปิไปนะ แต่มันลำอยู่ <laughs> กะปิใค่เหมือนแก่ พริกยังเป๋น 5 ปี๋ 6 ปี๋แล้วเนี่ย ก็เอามาต๋ำนี่ก็ยังเขียวอยู่อะ เฮาก็บ่ได้โม้นะ คะแนนพริกอะ มันอยู่ได้มาตั้ง 6 ปี๋แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เฮามาแรกๆ อะ ก็ยังเขียวอยู่นะ ใส่ช่องฟรีซไว้น่ะ ถ้าช่องธรรมดาแท้จะเน่า นี่ช่องฟรีซแจ้แข็งไว้ ก็เลยก๋ายมาเป๋นกับข้าวแบบนี้